สวัสดีจ้าทุกคน เบิ่งแม่ยายหอมเฮ็ดแล้วแล้วคุกกี้ คุกกี้ อันนี้แม่นนั่น อันนี้แม่นกาแฟกับอันช็อกโกแลตเด้อจ้ะกาแฟกับช็อกโกแลต หาตาสุกจ้ะแม่ยายหอมหาตาออกมา แม่ยายหอมก็จะเอาใส่กล่องนี่เด้อบัดนี้ไว้ เก็บเลี้ยงใส่ไว้จังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ใส่ อันคะเข้ากันไป ใส่คะเข้ากันไปจ้ะพี่น้อง อันนี้แม่นกาแฟนี่ กาแฟ เพราะว่า ยายจันหอมบ่เฮ็ดกาแฟแบบอันให้มันมุนให้มันไอ้ แตกๆนะจ๊ะเพราะให้มันมีก้อนๆแน่นะ แล้วก็ องุ่นอบแห้ง องุ่นอบแห้งข้างในนะจ๊ะ แต่ว่ากรอบกรอบเด้อพี่น้อง กรอบกรอบบ่แม่ยายหอมสิกิน บ่แม่ยายหอมสิหักให้เบิ่ง มันกรอบแห้งหลายเบิ่ง เบิ่งกรอบดีดีทั้งนั้น อืม กรอบกรอบจ้ะ โอเคจ้า คุกกี้ยายจันหอมกันแล้วแล้ว <laughs> สวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่เบิ่งยาย ยายจันหอมก็สิเข้าไปตอบคอมเมนต์แต่ว่า TikTok ยายจันหอมมันถูกปิดแต่จักมื้อใดบุจังสิได้เปิดได้โอเคจ้า สวัสดีจ้าทุกคนเจอกันใหม่เนาะ